เจ็ทแมนขบวนการที่มีภาคต่อเป็นมังงะ
超人戦隊
เจ็ทแมนขบวนการซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ สิบห้า แต่นี่คือขบวนการที่มีภาคต่อเป็นมังงะหรือหนังสือการ์ตูน โดยเป็นการเล่าเรื่องของพวกเจ็ทแมนหลังจากนั้นไปอีก ห้า ปี โดยเป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่ยูกิไกได้เสียชีวิต และคาโอริและเทนโดริวได้แต่งงานกัน โดยเปิดเรื่องมาด้วยลาดิเก้ได้เข้าสิงทันซ่าที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้า จนได้เป็นลาดิเก้คนใหม่ จึงทำให้เหล่าเจ็ทแมนต้องรวมตัวกันอีกครั้ง และต้องตามหานักรบเพื่อมาแทนยูกิไกที่เสียชีวิตไป และก็ได้เจฟฟรีย์เคนสกิมาแปลงร่างเป็นกรีนอีเกิลในที่สุด และหลังจากนั้นลาดิเก้ได้ลักพาตัวอายะลูกสาวของริวและคาโอริไป และได้นำเธอไปล้างสมองและเร่งการเจริญเติบโตจนเธอกลายเป็นลูมาและได้บอกว่าลาดิเก้คือพ่อที่แท้จริงของเธอ และหลังจากการต่อสู้อันยากลำบาก เหล่าเจ็ทแมนก็สามารถช่วยลูกสาวของริวและคาโอริได้ และด้วยความรักของเจ็ทแมนทั้ง ห้า คน รวมทั้งไกและลิเอะ ก็ทำให้อายะกลับมาเป็นเด็กได้อีกครั้ง และลาดิเก้กับทันซ่าก็โดนกำจัดในที่สุด แต่ทว่าเรื่องทั้งหมดนี้กลับเป็นเพียงแค่เนื้อเรื่องเสริมเท่านั้น ไม่ได้นับรวมกับไทม์ไลน์หลักของขบวนการเจ็ทแมน เนื่องจากในไทม์ไลน์หลักของขบวนการเจ็ทแมนนั้น ลูกของริวและคาโอริจะใช้ชื่อว่าไก แต่ในเวอร์ชั่นมังงะหรือการ์ตูนนั้นจะมีชื่อว่าอายะแทน และชื่อไกจะถูกนำไปใช้เป็นลูกของไลตะและซัตสึกิแทน และนี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของขบวนการเจ็ทแมนในเวอร์ชันมังงะ และสาเหตุที่ทำไมเจ็ทแมนในเวอร์ชันมังงะไม่ถูกนับรวมกับไทม์ไลน์หลัก
光る瞳が眩しい。